หน่อยบุษกรอวดภาพความหล่อน้องคุณลูกชายคนโตชัดเป๊ะเลยหล่อได้ใคร เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันอย่างแน่นอนสำหรับหน่อยบุษกรวงศ์พัวพันธ์นักแสดง ชนะการประกวดหนุ่มสาวแพรวประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก่อนจะเข้าวงการบันเทิงอย่างเต็มตัวมีผลงานอย่างมากมาย และในปัจจุบันเจ้าตัวได้ผันตัวเองไปเป็นผู้จัดละครแล้ว และเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันทางด้านหน่อยบุษกร นั้นได้แต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวอยู่กับพระเอกหนุ่มหล่ออมตะเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์และมีลูกชายด้วยกัน สองคนได้แก่น้องคุณคุณธรรมวงศ์พัวพันธ์และน้องจุนทิปไตยวงศ์พัวพันธ์ ล่าสุดทางด้านหน่อยบุษกรอวดภาพความหล่อของลูกชายคนโตอย่างน้องคุณ ที่งานนี้ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความหล่อถอดแบบคุณพ่อมาเป๊ะๆจนทางด้านเพื่อนร่วมวงการบันเทิงถึงกับร้องว้าวในความหล่อของน้องคุณกันเลยทีเดียว